ค่ะ
วันนี้ชมพู่จะมาเล่นอะไรคะ
เล่นเล่นสีรามค่ะ
Slime นะคะ นี่ห้าบาท ร้านขนมหน้าหมู่บ้านนะคะ มันเป็นยังไงชมพู่แกะดูสิ
มีสีดำ
ไหนแกะออกมา
มีสีดำด้วย
กินไม่ได้นะคะ
โอเค
ข้อควรระวังก็คือมันเปื้อนเสื้อผ้านะคะ
อือฮึ
ให้เอาวางกับพื้นไม้หรือพื้นกระเบื้องนะคะ เวลาเล่น
ลูกไก่เพื่อนกลัว
อ่ะออกมาค่ะ มันจะเป็นอย่างนี้ ว้าว อ่ะออกมาให้หมดดิ
<laughs>
แล้วก็ระวังนะคะ ผม ก็ควรระวัง เวลาเล่น ให้เล่นกับน้องด้วยนะคะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะออกมาให้หมดเลย
อะไรอะไรอะ
แล้วก็ควรล้างมือนะคะ ให้สะอาดด้วยนะคะ
มีสีดำ
น้องจะชอบเล่นมาก แต่ข้อควรเล่นก็เยอะเหมือนกันนะคะ ระวังผม แล้วก็เสื้อผ้านะคะ นี่พูดห้าบาทนะคะ วันนี้มาในรูปของโบลิ่ง
เย้ สีดำ
มีหลากหลายสีนะคะ แต่วันนี้ชมพู่เลือกสี สีอะไรมา
ช่างค่ะ
สีอะไร สี
สีชมพ
สีชูมพู โอ้
มีสีดำด้วยโอ้ ปึ๊บปึ๊บ
มันก็จะเหนียวเหนียวอย่างนี้ใช่ไหม
เหนียว
เหนียว ไหนเอามาใกล้ๆสิ
แล้วขนมปัง
ว้าย เหนียวเป็นอะไรเลย
เหนียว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 
มันเล่นอะไรได้อีกอะ
นี่สีดำ
เล่นอะไรได้อีก
นี่สีดำ
ทำอะไรได้คะ
คิมู
ขี้มูก
อันนี้กินไม่ได้นะ
กินไม่ได้ค่ะ ระวัง
เออเออ
ระวังโดน ระวังโดนผมด้วยนะคะ
อือฮะ
ติดผมไม่ออกนะ ชอบไหม
ชอบ
ซื้อมากี่บาท
สิบสี่บาท
ห้าบาท
ห้าบาท
ไปหาซื้อตามร้านขายของชำทั่วไปนะคะ
ทึบ
นี่สลามยืด
เว้ยไม่ใช่เดี๋ยวสีดำ
นี่ โอเคไหม
ใช่ ไม่เอาวืบ
โอ้ ยยาวมากเลยเว้ยว้าย <laughs> โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้อย่าลืมอะไรคะ
กดไลค์กดติดตามได้ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย